ขุมพลังไหนนะครับที่ใช่สำหรับเราวันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษมาชวนพูดคุยกันรวมถึงครับเราให้ผู้ติดตามเนี่ยมาลองสัมผัสรถคันจริงกันแบบใกล้ชิดในสนามปิดขับแบบ Exclusive จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ ทุกคนครับวันนี้ผมออฟกับพิสุทธิ์นะครับเราพาทุกคนเนี่ยมาชวนคุยเรื่องขุมพลังของรถยนต์นะครับซึ่งหลายคนแบบถ้าสมมติไม่รู้ข้อมูลมาก่อนอ่ะไปคุยกันว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยรถยนต์กลุ่มขุมพลังใหม่นะครับ เอ็กซ์ อี วี เนี่ยไม่ว่าจะเป็น hybrid Plug-in Hybrid หรือไฟฟ้าล้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บี อี วี เนี่ยกลุ่มไหนที่ขายดีที่สุดให้คุณผู้ชมทายกลุ่มไหนครับ คำตอบก็คือไม่น่าเชื่อครับแบบผิดคาดผมไปเหมือนกันนะเข็มขัดยาวฮะเกินคาดไปหน่อยคือรถยนต์ในกลุ่มขุมพลังไฮบริดซึ่งอาจจะตอบโจทย์ของคนกลุ่มใหญ่นะครับมีความยืดหยุ่นในการใช้งานและไม่ต้องกังวลเรื่องที่ชาร์จเลยทำให้ยอดขายเนี่ยเติบโตขึ้นสูงมากผมก็เลยอยากจะมาชวนคุยในประเด็นนี้นะครับว่าขุมพลังแต่ละแบบเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะครับแต่ให้คุยธรรมดานี่ก็ไม่ได้นะครับวันนี้เองเนี่ยผมเลยจัดเป็นอีเวนต์ครั้งแรกของที่สุดเลยที่ให้คุณผู้ชมเนี่ยมาร่วมคุยกันครับในสไตล์ที่สุด Talk and Talk คือนอกจาก Talk คุยกันแล้วเนี่ยกับแขกรับเชิญสุดพิเศษในคลิปนี้นะครับให้ทุกคนเนี่ยไปสัมผัส Talk แรงบิดจากการขับขี่ในสนามนะครับว่าเอ้ยจากการพูดคุยแล้วเนี่ยประสบการณ์ของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับแบบไม่พูดเยอะให้เจ็บคอไปลองจากของจริงดีกว่าแล้วก็มาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะครับผมอ่ะว่ากันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยพาทุกคนไปชมช่วงแรกเลยช่วง Talk พูดคุยในประเด็นนี้ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างกับแขกรับเชิญที่เดี๋ยวได้รู้กันนะครับว่าเป็นใครถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับ แม่แต่วันนี้เนี่ยมาพูดคุยเองคนเดียวนะครับก็อาจจะแห้งไปก็เลยมีแขกรับเชิญนะครับท่านหนึ่งเนี่ยอยากจะมาร่วมพูดคุยกับพี่ๆทุกคนด้วยนะครับเขาว่าเป็นกูรูเป็นพี่ที่สนิทนะครับเคารพรักชวนมาร่วมสนุกกันนะครับไหนขอเสียงปรบมือพี่มิตรสุมิตรครับจากขับซ่า Channel ครับ
สวัสดีครับ
อ่านะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่านะครับผม
อ่าสวัสดีครับ
แม่ นะพี่มิตรนะครับเดี๋ยวเรามาชวนคุยเรื่องรถกันหน่อยนะครับผมเนี่ยพี่มิตรนั่งตรงนี้ดีไหมครับเดี๋ยวพี่มิตรจะบังสไลด์ผม
ครับผม ได้ครับ เชิญเลยครับ เข้ามาโอ๊ยผมยังข้อดีอยู่นะฮะยังได้อยู่
นะครับผมก็อันนี้อยากจะชวนคุยกันนิดนึงคือต้องบอกว่าหลายคนครับรวมถึงเพื่อนอ๊อฟเองด้วยเนี่ยชวนคุยว่าเฮ้ยแม่ขุมพลังในตอนนี้มันมีเยอะเหลือเกินครับพี่มิตร
ใช่
มีแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นอย่างเงี้ยแล้วแบบเอ๊ะทางเลือกของขุมพลังมันมีแบบไหนบ้างแล้วแบบไหนที่มันตอบโจทย์เรานะครับเลยขอปูพื้นนิดหนึ่งนะครับว่าเอ๊ะไอ้ขุมพลังแต่ละแบบมันมันมีอะไรบ้างอะพี่มิตรแล้วมันแบบมันคืออะไรอะครับผม
ครับ อือฮึ อือฮึ เริ่มต้นเนี่ย ไอ ซี อี สมัยก่อนเราแยกแค่เบนซินกับดีเซลใช่ไหมครับ
อ่าใช่แต่ก่อนเราจะรู้จักแค่ขุมพลังเบนซินหรือดีเซล
ทั้งคู่เนี่ยเป็นเครื่องยนต์สันดาปเลย
ครับ
ไอ ซี อี มันมาจาก in combustion
อ่า
แล้วตัว E สุดท้ายก็คือ engine
Engine
นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็คือพวกเครื่องยนต์สันดาปภายในแหละภาษาไทยนะครับ
ครับ อ่าแบบเดิมที่เราเคยรู้จักนะครับ
นะ ใช่ครับ
หลายคนสงสัยเฮ้ยแล้วทำไมเขาต้องใช้ภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาไทยพี่ๆจินตนาการนะครับถ้าตัวอักษรย่อบนนี้นะครับถูกเป็นภาษาไทยครับอันแรกครับ ไอ ซี อี ตัวอักษรย่อภาษาไทยเป็นอะไรครับสด ฮะเป็นยังไงครับถ้าถ้า
สดค
ถ้าขุมพลังตัวย่อ
สันดาปเครื่องยนต์อะไรเงี้ย
ตกใจด้วยว่าพี่มิตรว่าอะไรผมอยู่หรือเปล่านะ หันมามองหน้าทางนี้ด้วยนะมันมันแอบแปลกๆนะสอดอ hybrid ครับเป็นฮอบอ แปลกๆเฮ้ยมันขับขุมพลังอะไรอ๋อเราขับเครื่องฮอบอ นะกฎกระทรวงออกมาครับรัฐบาลจะโปรโมทขุมพลังฮอบอ อาจจะไม่ได้อันนี้เราเลยใช้แบบเป็นอักษรย่อมาตรฐานสากล
จริงๆก็เป็นสากลเลยเพราะว่าเวลาเราหาข้อมูลนะปัจจุบันเนี่ยสมัยก่อนอาจจะต้องรอ
ครับ ครับ
magazine มีการแปลนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราสามารถหาข้อมูลได้หลากหลายการสื่อสารจากผู้ผลิตเองหรือว่าค่ายรถยนต์ในประเทศก็เลยจะอ้างอิงตัวชื่อที่เรียกเป็นสากลด้วยครับ
ครับ ครับ อ่า เราก็ได้ยินคำนี้และหนาหูกันมากขึ้นอ่ะเพราะเมื่อกี้สันดาปเบนซินดีเซลครับตอนเด็กๆที่ได้ยินเนี่ยจนกระทั่งมาหลังๆเนี่ยเราได้ยินคำว่า
ใช่
hev มันเป็นยังไงครับพี่มิตร
ครับ hev ก็คือ Hybrid Electric Vehicle พอเป็น hybrid แสดงว่ามากกว่าหนึ่งอย่างเพราะผสมกัน
อ่า ครับครับผม
พอเป็น hybrid แล้วเนี่ยมันยังแยกย่อย hybrid ไปอีกหลากหลายรูปแบบด้วยนะครับ
ครับ hybrid ที่เอาไว้ซักผ้าหรือเปล่าครับ
นี่ไง
อันนั้นไฮเตอร์ขอบคุณที่ช่วยแก้ครับ อันนี้พี่เพียงนั่งงงกันอยู่ใช่ไหมครับ นะครับก็ผมว่าจะมีอย่างนี้ไปบ้างนะครับกลัวพี่ๆเครียดนะครับ
เอาละครับต่อไปก็จะเป็นช่วงเวลาเลคเชอร์นะครับสามารถ กางอุปกรณ์ได้
ครับ hybrid มีมากกว่าหนึ่งอย่างใช่ไหมครับครับผม
ครับ ใช่ hybrid มีมากกว่าหนึ่งอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยพอใช้รถ
ครับ
hybrid แล้วสิ่งที่เราชอบเวลาที่ใช้รถ hybrid คืออะไรครับ
เปลี่ยนน้ำมัน
อ่าประหยัดน้ำมันมีอะไรครับ torque อ่า มีเรื่องอะไรครับทำ เสียงเงียบจะเห็นว่าถ้าเกิดถอยย้อนกลับไปสิบห้าหรือว่าสิบปีที่ผ่านมานะครับพอจะใช้รถ
ครับ
hybrid เรามีความกังวลค่อนข้างเยอะ
อ่า
นะครับแต่ว่าพอปัจจุบันแล้วเนี่ยจะเห็นว่านอกจากในฝั่งของตัวเทคโนโลยีที่มีการเปลี่ยนไปสิ่งที่เหมือนกับเป็นการประกาศและ รับประกันตัวเองคือ
ครับ
คนที่ใช้งานรถ hybrid เนี่ยแหละครับ
อืม
ผ่านมา สิบถึงสิบห้า ปีเราได้เห็นแล้วว่าเอ้ยในหลายๆอย่างที่เรากังวลเฮ้ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่กังวลนั้น
อืม ครับ
กลับกันต่อเนื่องมาถึงทุกวันนี้เนี่ยไอ้เจ้าชิ้นส่วนจำเป็นที่เข้ามาร่วมกับตัวเครื่องยนต์เนี่ยถูกพัฒนาไปกว่าเดิมมากด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดแยกมา hybrid เนี่ยเราเลยต้องรู้ครับว่า hybrid จริงๆแล้วถึงแม้มันจะผสมผสานแต่ว่า
ครับ
มีเครื่องยนต์กับมอเตอร์มันจะมีแบบที่เป็นเครื่องยนต์ทำหน้าที่ปั่นไฟอย่างเดียวมอเตอร์เป็นตัวขับเคลื่อนเป็นหลัก
อ่า ครับ
นะครับซีรีส์ hybrid นะครับ
คือถ้าลงรายละเอียด hybrid มีอีกหลายแบบย่อยนะครับอย่างที่เมื่อกี้พี่มิตรบอกคือถ้าเป็นระบบซีรีส์
ครับ
hybrid คือตัวรถมันขับด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าอย่างเดียวได้
เครื่องเนี่ยถ้าเป็นซีรีส์เครื่องคือไม่มีอะไรต่อตรงมาที่เพลาล้อเลยเอาง่ายๆเครื่องอยู่ข้างนอกเลยต่อต่อเพื่อที่จะทำหน้าที่ปั่นไฟไปให้มอเตอร์ขับเคลื่อนล้ออย่างเดียว
อ่าครับ ครับ ครับผม
นะครับเป็นซีรีส์
ครับเอ่อก็คือถ้าพูดนะครับก็เป็นมีบางแบรนด์ที่ขายในไทยด้วยไม่พูดชื่อแบรนด์ก็ได้มันนั่งอยู่ที่เขาพูดชื่อรุ่นแทนรุ่นคิกส์
ครับ ใช่ อ่าฮะ
นะฮะไม่ไม่พูดชื่อแบรนด์นะครับ
ขอบคุณครับ อีกทีครับอีกทีมองกล้องนะนะฮะ
<laughs> เดี๋ยวครั้งต่อไปเขาไม่ให้เรามาเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพให้ทุกคนเห็นภาพครับ
ครับอ่าถัดมาครับก็คือเป็น parallel ด้วยครับ parallel แตกต่างยังไงคือเครื่องยนต์
อ่า
เป็นต้นกำลัง
ครับ
มีมอเตอร์เข้ามาช่วยเสริมบางเวลาเวลาออกตัวเวลาเร่งแซงแต่ว่าเวลาเร่งแซงมีความพิเศษครับ
ครับ พิเศษยังไงครับ
เครื่องเครื่องยนต์สามารถที่จะต่อตรงมาทำงานร่วมกับตัวมอเตอร์ได้ด้วย
อ่า
เพราะฉะนั้นกำลังก็จะเบิ้ลเป็นสองสองต่ออ่าอันนี้ก็คือเป็นแบบที่เราอาจจะรู้จักในสามแบบหลักแต่ณปัจจุบันเนี่ยด้วยอย่างที่บอกครับว่าตัวระบบ
อ่า
hybrid เองมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
มาถึงปัจจุบัน parallel เองเนี่ยพอเป็น generation ที่ห้า
ครับ
อ่าล่าสุดเนี้ยมีการปรับสเปคให้มอเตอร์มีกำลังแรงขึ้นปรับแบตเตอรี่มาเป็นลิเธียมไอออนปรับฟังก์ชันการทำงานให้เป็นเหมือนกับรูปแบบ full hybrid ออกตัวด้วยมอเตอร์ล้วนๆช่วยเครื่องยนต์ช่วยเร่งแซงในระหว่างที่ใช้งาน
ครับ ครับ
วิ่งลอยตัวเดินทางไกลถ้าเกิดไม่ได้มี load ภาระอะไรเยอะมีไฟอยู่ในตัวแบตเตอรี่เครื่องยนต์แอบดับด้วยนะครับ
อืม
หรือเครื่องยนต์ติดอยู่เครื่องยนต์ติดเพื่อที่จะทำงานขับเคลื่อนไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดขับเคลื่อนอยู่ปรากฏว่ากำลังมันเหลือแอบไปเติมไฟใส่แบตเตอรี่รอรับเวลาที่เราเร่งแซงแล้วก็จะวนย้อนกลับมาถึงแม้ว่าจะขับเดินทางไกลอยู่
อืม ครับ
การทำงานแบบ parallel ที่เป็น hybrid generation ใหม่เนี่ยก็จะออกมาทำงานควบคู่เพราะฉะนั้นเดินทางไกลประหยัดแล้วก็พร้อมรับกำลังเร่งแซงตลอดเวลาเลย
เอาละครับเดี๋ยวก่อนออกจากห้องนะครับจะมี quiz คำถามถ้าใครตอบไม่ได้เราจะไม่ให้ขับนะครับ <laughs> ไม่ไม่มีไม่มีคือรายละเอียดมันเยอะครับคือที่พูดเนี้ยไม่ไม่ไม่ได้อยากให้ทุกท่านเดี๋ยวต้องแจกสมุดโน้ตจดเลคเชอร์ไม่ใช่นะครับคือแค่กำลังจะบอกว่าเอ๊ะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
hybrid มันมีการพัฒนามาหลาย generation นะครับมันไม่ใช่ว่าเอ๊ะรถที่ขายไปสิบห้าปีที่แล้วกับปัจจุบันนี้มันคือระบบเดิมที่ไม่มีการปรับปรุงเลยจริงๆมันไม่ใช่มันมีการปรับเปลี่ยนมาหลายอย่าง
อืม ครับ อืม เมนสำคัญที่ไปขยายแบบนี้ครับเพราะว่าพอเราจะเลือกซื้อรถ hybrid เนี่ยอยากให้ยอมที่จะต้องศึกษามันนิดหนึ่ง
ครับ
ว่าเอ้ยอันนี้ hybrid ที่เรากำลังจะเลือกซื้อเนี่ยจุดเด่นมันคืออะไร
ครับ
ระบบมันทำงานแบบไหนแล้วมันตรงกับเราหรือเปล่านะครับ
อืม แล้วถ้ามาพูดถึงนี่ขุมพลังที่กำลังมาแรงครับพี่มิตร บี อี วี ไฟฟ้าล้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันแตกต่างจาก hybrid ยังไงครับ
ก็พอเป็น บี อี วี ปุ๊บเนี่ยเราจะต้องใช้ตัวรถเคลื่อนที่ด้วยมอเตอร์ซึ่งขับเคลื่อนได้ดีครับ
ครับ
มีกำลังแรงบิดดีแต่ว่าเราจะต้องใช้เวลาในการเก็บพลังงานเข้ามาใส่ไว้ในแบตเตอรี่ก่อนสำหรับคนที่พร้อมเนี่ยจริงๆตัวบ้านในยุคที่เป็นยุคใหม่
ครับ อ่า ครับ
หมู่บ้านที่เพิ่งเซ็ตอยู่ในช่วงระยะเวลาถอยกลับมาไม่เกินสามปีเนี่ย
ครับ ครับ
จะมีระบบรองรับแล้วแต่ว่าบ้านยุคก่อนหน้านี้ที่ออกมาก่อนเนี่ยที่ไม่คิดว่าเอ้ยอยู่ดีๆบ้านเราจะต้องรองรับกระแสไฟที่จะต้อง
อ่า ครับ ครับ อ่า ครับ
หกกิโลวัตต์เจ็ดกิโลวัตต์เพื่อที่จะติดตั้ง
ครับ
home charger ระบบการเปลี่ยนชุดมิเตอร์หรือว่าการรองรับในพื้นที่ต่างๆ
ครับ หรือคนที่อาศัยอยู่ในคอนโด
อืม
หอพัก คือไม่สามารถติดตั้งที่ชาร์จได้
อันนั้นคือข้อจำกัดสำหรับการใช้ส่วนที่สองก็คือถ้าเกิดพฤติกรรมการใช้ครับ
ครับ ครับ
ถ้าเราไม่ได้อยู่ในพื้นที่หรือมีการใช้งานรถที่หลากหลายหรือเดินทางไกลการที่จะต้องปรับแล้วก็วางแผนเพิ่มเติมผมว่าก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่คนตัดสินใจจะเลือกเปลี่ยนไปใช้เนี่ยจะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมด้วยวางแผนเพิ่มขึ้น
ด้วย อันนี้ยอมรับอันนี้เรื่องจริงนะไปหาคนคนแบบใช้ไฟฟ้ามาก็คือเหมือนกัน แล้วก็ถ้าเป็นแบบ พี เอช อี วี ล่ะครับพอมันมีคำว่าปลั๊กขึ้นมานะฮะเอ่อเป็นสุนัขใช่ไหมครับพี่ เอาอีกแล้วนี่ทุกดอกทุกดอก
ทุกดอกจริงๆนะครับตัว P ตัวพี่ช่วยละ
มันเป็นปลั๊กเหมือนปลั๊กเสียบที่บ้านมันมันแบบมันต่างจาก hybrid ธรรมดายังไงครับ
มันตอบเสียงเรียกร้องของคนใช้งานแหละครับ
ยังไงครับ
คนใช้ hybrid เริ่มต้นบอกเฮ้ยพอมีมอเตอร์เข้ามาช่วยปุ๊บออกตัวดีเลย
อ่า ครับ
พอขับไปปุ๊บเร่งแซงก็ขึ้นดี
ครับ
ทำไมไม่ทำหาทางให้มอเตอร์มันออกมาใช้งานได้บ่อยมากขึ้น
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นผู้ผลิตก็เลยเพิ่มให้แบตเตอรี่มันมีขนาดใหญ่ขึ้น
ครับ
นะครับ plug-in hybrid ยุคแรกใน gen แรกๆยังคงใช้ตัวเซตของตัวชุดมอเตอร์ที่ไม่ได้แตกต่างจากระบบ hybrid ที่เป็น parallel หรือว่า mild hybrid ธรรมดามากนัก
ครับ
นะครับแต่ว่า กำลังของตัวมอเตอร์เองก็เลยไม่ได้สูงแต่แบตเตอรี่ถูกขยายให้มีขนาดใหญ่เพิ่มมากขึ้น
อืม ขนาดใหญ่ ครับ
จากหนึ่งกิโลวัตต์นิดๆกลายเป็นสิบกว่ากิโลวัตต์
อืม
ก็จะรองรับการใช้งานประมาณสามสิบกว่าๆ
ครับ
ถึงเกือบเกือบหกสิบกิโลเมตรนะครับต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง
ครับ หนึ่งครั้ง
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นคนที่ใช้งานเดินทางภายในเมืองส่วนใหญ่แล้วก็สามารถวิ่งเคลื่อนที่ด้วยระยะทางไม่เกินนี้เนี่ยมันก็จะโอเคสำหรับเขานะ
ครับ
แรกๆครับแรกๆแต่พอปัจจุบันทำไมอยู่ดีๆ พี เอช อี วี ความนิยมเริ่มลดลงนะครับหรือคนที่จะอยู่ได้ต้องเพิ่มแบตให้ใหญ่มากขึ้นเลยจริงๆชาร์จทีหนึ่งต้องแบบหลักร้อยกิโล
ครับ หลายชั่วโมง อืม
นะครับแล้วก็ใช้เวลาชาร์จนานมากขึ้นเหตุผลเพราะว่าพอคนใช้เนี่ยกับแบต gen เก่านะครับกลายเป็นว่าเอ้ยพอวิ่งไปสามสิบถึงหกสิบกิโลปุ๊บพอหมดปุ๊บเนี่ยโอ้โหพลิกเลยฮะจากหน้ามือเป็นหลัง
แรง ไหนครับ <laughs> หลังมือครับ <laughs> เมื่อกี้มีต่อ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 เต่าฮะจะจะออกมาแล้วนะฮะหลังมือครับ
ครับ ครับ นั่นก็เพราะว่าตัวระบบเครื่องยนต์อย่างที่บอกเขาไปปรับเอาตัวระบบเครื่องยนต์ที่ทำงานควบคู่เป็น hybrid ธรรมดามาเพิ่มไซส์แบตอย่างเดียว
ครับ
พอไฟหมดเสร็จปุ๊บเครื่องยนต์น่ะ ที่ทำงานควบคู่กับ hybrid ส่วนใหญ่เป็น Atkinson Cycle เสร็จแล้วเนี่ย Atkinson Cycle มีข้อดีคือมลพิษอัตราสิ้นเปลืองดีมากแต่ว่ากำลังแรงบิดเขาถูกลดลงเพราะว่าต้องการลดมลพิษลดอัตราสิ้นเปลืองด้วย
ครับ อ่า ครับ ครับ
พอแบตหมดเขาก็ออกมาต้องทำงานควบคู่กับมอเตอร์ตลอดเวลาเป็นหลัก
ครับ
เขาแรงไม่พอ
อ่า
เวลาคนขับปุ๊บแล้วรู้สึกตอนที่มันมีไฟอยู่แล้วมันเร่งดีๆอ่ะพอแรงไม่พอเราทำโดยไม่รู้ตัวนะเราต้องการอัตราเร่งเท่าเดิมเราเร่งเพิ่มครับ
กดหนักลงไปอีกนะครับ
เพราะฉะนั้นพอไฟหมดเสร็จปุ๊บก็คือกลายเป็น
กินน้ำมัน
ใช่อ๋อผมนึกว่าเป็นตัวต่อ
นะครับ <laughs> <laughs> นะครับก็ยิ่งรับประทานน้ำมันขึ้นมาอีกครับ
ใช่ครับอันนั้นเป็นข้อจำกัดของ พี เอช อี วี แบบเก่า แบบใหม่จริงๆก็มีการพัฒนาตามเหมือนกันใช่ครับ
พัฒนาให้ดีขึ้นเพราะจริงๆนะการที่มาเล่าให้ฟังสี่ขุมพลังเนี้ยแต่ละแบบมีข้อดีข้อเสียนะครับมีโจทย์ที่เหมาะกับการใช้งานของคนแต่ละรูปแบบเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเมื่อเช้าก็มีคนถามว่าโอ้ยออฟเอ้ยเออฟังคนรีวิวสิบคนเนี่ยพูดไม่เหมือนกันเลยแล้วลุงเราจะเชื่อใครดีนะฮะอันนี้เลียนแบบเสียงมาด้วยนะ
อือฮึ
จริงๆแล้วเนี่ยครับ
ล้อเลียนล้อเลียนลุงเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้ผู้ติดตามท่องไว้ครับท่องไว้ครับชอบเผลอครับชอบเผลอครับผู้ติดตามผู้ติดตามขอโทษทีครับผู้มีพระคุณครับผู้มีพระคุณคือต้องบอกว่า
อ๋อ
คนที่จะตัดสินใจดีที่สุดคือเรา กับคนออกเงินคนข้างๆนะครับนี่สำคัญที่สุดเพราะสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น
อืม ครับ
สิบตาเห็นไม่เท่ากับเราได้สัมผัสด้วยตัวเราเองนะครับเพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดคือคนตัดสินใจคือตัวเราครับถ้าเราคิดว่าเราใช้ปุ๊บแล้วมันแมทช์คนอื่นจะว่ายังไงจริงๆแล้วไม่เป็นไรครับ
อืม
เราสำคัญที่สุดนะครับอันนี้คืออยากให้แต่ละคนเนี่ยลองสัมผัสประสบการณ์ด้วยตัวเองนะครับแต่ถ้าพูดถึงครับพี่มิตรว่าเอ๊ะขุมพลังไหนนะที่แบบคนไทยนิยมมากที่สุดในกลุ่ม เอ็กซ์ อี วี คือเมื่อกี้มันจะมี hev ใช่ไหมครับลงท้ายด้วย อี วี พี เอช อี วี แล้วก็ บี อี วี ไฟฟ้าล้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแบบไหนที่นิยมที่สุดครับพี่มิตร
ก็ถ้าเกิดรวมในกลุ่มของ เอ็กซ์ อี วี ทั้งหมดเนี่ย
เอ็กซ์ อี วี
กลายเป็น hev ครับ
แน่นอนครับเพราะว่าธีมวันนี้เป็นธีม hev นะครับไม่อย่างนั้นเราไม่จัดธีมนี้ คือ
Hybrid Hybrid Electric Vehicle
ทำไมทำไมครับทำไมออฟถึงเริ่มต้นจากรถไฮบริดหลายคนสงสัยนะเมื่อเช้าก็มีคนถามนะครับคุณออฟทำไมไม่เริ่มต้นที่รถไฟฟ้าก่อนนะครับมาที่รถไฮบริดตอนแรกชั่งใจนะครับว่าเอ๊ะอีเวนต์แรกจัดยังไงดีแต่ว่าเนี่ยพอไปดูข้อมูลครับปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ยกลายเป็นว่าขุมพลังไฮบริดเนี่ยเป็นกลุ่มที่ทำยอดขายได้มากที่สุดในกลุ่ม เอ็กซ์ อี วี นะครับไม่ใช่รถไฟฟ้าล้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กลับกลายเป็นเออเฮ้ยแบบว่าเข็มขัดยาวนิดนึงครับ เกินคาดครับผม นะครับเกินคาดไปหน่อยนะครับผมคือกลายเป็นว่ากว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของรถในตลาดครับ เอ็กซ์ อี วี นะครับเป็นรถขุมพลังไฮบริด
hybrid ใช่ครับ
มันอาจจะเพราะว่ายืดหยุ่นตอบโจทย์คนหมู่มากได้มากกว่าเลยอาจจะว่าขออนุญาตเริ่มต้นที่กลุ่มนี้แต่ครั้งต่อไปไม่แน่นะครับแล้วก็ปีที่แล้วถ้าไปย้อนไปดูครับพี่มิตรคืออัตราการเติบโตของรถกลุ่ม hev เนี่ยเพิ่มขึ้นเนี่ยถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปีเดียวนะครับปี สองพันยี่สิบสี่ ข้ามมาปี สองพันยี่สิบสาม โตโยต้าเองเนี่ยเขาก็เติบโตขึ้นเนี่ยแบบเยอะเหมือนกันนะครับ
ผมว่าส่วนหนึ่งที่โตโยต้านี่คือยอดเติบโตในประเทศไทย
ในประเทศไทยนะครับ
แต่ในตลาดโลกทั้งหมดที่เป็น global เองเนี่ยใน generation ใหม่ของ hybrid โตโยต้าเนี้ยเติบโตบวกมากขึ้นกว่าในทุก
ครับ
hybrid ที่รวมกันของในทุกค่ายด้วยครับทุกทุกยี่ห้อ
ครับผม อ่าอันนี้แหละครับก็คือตอบคำถามว่าเอ๊ะ ทำไมเราถึงมาเริ่มตรงนี้เพราะว่าแน่นอนที่สุดเราก็อยากเริ่มต้นจากคนที่มี ยอดขายแบบเยอะที่สุดคนไว้วางใจนะครับกับทาง Toyota แล้วก็มาเริ่มตรงนี้ดีกว่า แล้วเขาก็มีรถเนี่ยให้เลือกหลากหลายประเภทด้วย และอย่างที่พี่มิตรบอกใช่ไหมครับปัจจุบัน hybrid เขาเป็น generation
เป็น generation ที่ห้าแล้วครับ
ที่ห้า มีการพัฒนามาอย่างยาวนานนะครับจริงๆถ้าย้อนกลับไปครับอันนี้ที่บอกย้อนกลับไปเนี่ยปีราวๆสัก
ครับ
สองพัน กว่าๆรถคันนี้ครับพี่มิตรอยากได้มากตอนนั้น
ครับ อ่า
นะครับ Toyota Camry Hybrid
คัมรี่ ครับ
เป็นแรกๆเลยนะครับจนมาถึงวันนี้ยอดขายเขาก็ทำไปได้แบบเยอะแล้วในปัจจุบันนะครับมันถ้าเกิดดูพูดถึงความหลากหลายนะครับของรถ hybrid ต้องเลือก Toyota ก่อนเพราะทุกวันนี้เขามี choice แบบเยอะหลายอันแล้วก็การหาเรื่องอะไหล่ออฟมองว่าก็เป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันการบริการหลังการขายเอาจริงทุกวันนี้รถ
ใช่
hybrid gen แรกสุดที่ขายในไทยคือ Camry ปีนั้นเนี่ยกับ Prius ที่ออฟเคยขับทุกวันนี้ยังขับเข้าศูนย์ Toyota ได้อยู่เบิกอะไหล่ได้ service ได้แม้ว่าจะผ่านมา สิบห้า ปีเอาว่าอันนี้แหละเป็นเป็นจุดที่ใครหลายๆคนเนี่ยเลือกตัดสินใจและไว้วางใจรถ Toyota เขานะครับผมถ้าพูดถึงครับเกี่ยวกับแบตเตอรี่อันนี้พี่มิตรว่าน่ากังวลไหมครับรถ hybrid
จะเห็นว่าพอเป็นตัวระบบ hybrid แล้วมีการพัฒนาเนี่ยฝั่งของปัจจุบันนี้
ครับ ครับ
ในรุ่นโมเดลใหม่ๆของ Toyota เองก็มีการปรับสเปคของแบตเตอรี่นะปรับแบตเตอรี่มาเป็นลิเธียมไอออน
เขารับประกันสิบปีแต่รับประกันแค่ หนึ่งหมื่น โลไหมครับพี่มิตร
อันนี้กล้องถ่ายไว้แล้วเหมือนกัน
เอาละเออเราเราต้อง เราต้องร่วมกับโตโยต้านะฮะเอามีรถเปิดตัวมา
เป็นการรับประกันแบบไม่จำกัดระยะทาง
อ๋อครับขอบคุณนะพี่มิตรช่วยแก้
แบบไม่จำกัดระยะทางครับ
ไม่งั้นนี่อาจจะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายของที่สุดที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับก็เป็นสิบปีแล้วก็ระบบ hybrid อื่นๆอีกห้าปี
ครับ
นะครับอ่ะเมื่อกี้เราพูดถึงครับบริการหลังการขายก็ปัจจุบันศูนย์โตโยต้าอัปเดตล่าสุดที่ไปขอข้อมูลเข้ามานะครับมี สี่ร้อยห้าสิบ แห่งทั่วประเทศพร้อมช่างที่อบรมเนี่ยกว่า แปดพัน คนนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้เองเนี่ยเราจะมีได้ดูรถเนี่ยหลากหลายรุ่นเพื่อครอบคลุมนะครับทุกความต้องการของแต่ละคนนะครับให้ลองดูกันได้ครับ
ครับ
ขับได้ทั้งวันเลย โอ้ไม่สไลด์เลย โยกซ้ายไม่ต้องเบรกไป สุดยอดมาก
แม่พี่มิตรครับเราคุยกันมาแล้ว
ใช่
สุดท้ายนี้ครับอยากจะแบบถามพี่มิตรนิดนึงว่าแล้วสุดท้ายเนี่ยเราควรเลือกขุมพลังไหนถึงจะดีที่สุดครับพี่
ก็ในการที่เราเลือกขุมพลังแน่นอนมันจะมี ไอ ซี อี นะ
ครับ
บี อี วี ที่เป็นไฟฟ้าล้วน
อืม
hybrid เนี่ยผมว่าอยู่ตรงกลาง
อยู่ตรงกลาง
ทำให้สามารถที่จะรองรับการใช้งานที่หลากหลาย
อ่า
เน้นใช้งานในเมืองเองตัวระบบ
ครับ
hybrid ที่เป็น generation ใหม่ๆก็จะมีการทำงานที่ประหยัดพลังงานเพิ่มมากขึ้นเดินทางไกลลดการวางแผนแล้วก็เรียกว่าลดข้อจำกัดในการใช้งานรถยนต์ลงเยอะมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นผมว่า hybrid ยุคใหม่ที่ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงเพิ่มมากขึ้นแล้วเราเดินทางได้สะดวกเนี่ย เป็นตัวเลือกหนึ่ง
ครับ
แล้วก็สะท้อนเห็นความเข้าใจและความสนใจของคนไทยด้วย
อืม
เพราะจากยอดเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ยอดของ hybrid ที่สูงเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ตอบรับดีมากขึ้น
ครับ ครับ
เกิดจากพัฒนาการของตัวระบบเลย
ครับ
ถ้าต้องเลือกวันนี้นะผมว่าถ้าคนพร้อมจะไปรถไฟฟ้าโอเคใช่
อ่า
แล้วก็ประหยัดมากกว่าต่อกิโลเมตรที่เดินทางจริง
ครับ
แต่ว่าคุณต้องรับในเงื่อนไขข้อจำกัดที่เกิดขึ้นได้
อ่าการชาร์จเดินทางไกลก็ต้องหาที่ชาร์จวางแผนกันนิดนึงอันนี้คือความจริงที่เอามาพูดกันนะถ้าตัดสินใจเลือกขุมพลังไฟฟ้าแล้วนะครับรักแล้วก็ต้องยอมรับเขาหน่อยอ่า <laughs> อย่างนั้น
ใช่ ใช่ครับ ใช่ ใช่
แต่ถ้าคิดว่าเรายังไม่พร้อมเรื่องนั้นข้อจำกัดในการใช้งานอยากได้ความประหยัดน้ำมันและสมรรถนะตอนนี้เองขุมพลังไฮบริดเนี่ยถือว่ามันพิสูจน์มาแล้วถ้าอย่างของ Toyota คือนานกว่า สิบห้า ปี
ครับ
ให้เห็นว่าคนไทยใช้มาอย่างยาวนาน
อืม
และก็ศูนย์บริการสามารถ support ตรงนี้ได้แต่ขอย้ำอีกทีครับเหนือสิ่งอื่นใดคือการเลือกรถและขุมพลังที่ตอบโจทย์การใช้งานของเราที่ดีที่สุดนะครับอยากให้คุณผู้ชมไปลองด้วยตัวคุณเองว่าขุมพลังแบบไหนที่ใช่รถแบบไหนที่เราชอบให้พอเหมาะกับงบประมาณในกระเป๋าเราและไม่ลำบากครับคนผบที่บ้านที่เป็นคนจ่ายเงินนะคนนั้นต้องชอบด้วยอันนี้สำคัญมากนะครับเพื่อให้
ใช่ ใช่
happy กับการใช้งานได้ทั้งครอบครัวในคันเดียวกันโอ้แม่วันนี้ขอบคุณพี่มิตรนะครับอุตส่าห์มาร่วมในอีเวนต์ของเราคึกครื้นมากทั้งวัน
ได้ครับ ต้องขอบคุณออฟด้วยที่เชิญมา
นะเดี๋ยวรอบต่อไปรบกวนพี่มิตรนะฮะแต่ไม่รู้ว่าจะตัดสายผมทิ้งหรือเปล่า
ไม่รับเลยครับ
<laughs> บล็อกไลน์กันเลยทีเดียวนะฮะได้ขอบคุณมากครับพี่มิตรขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
Nobody's stopping us, we'll fly. I, I, I. Don't kill this mood, just singing na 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 na. Won't make it harder for your mind.
วันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้เองเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ใช่งานของที่สุดมันเป็นงานที่ทำเพื่อพี่ๆทุกคนอยากให้มาเจอกันนะครับอยากให้มาร่วมสัมผัสประสบการณ์กันมันไม่ใช่อีเวนท์ที่จะขายรถนะครับมันเป็นอีเวนต์พิเศษจริงๆนะครับครั้งแรกที่พวกเราตั้งใจกันมากๆเพื่อพี่ทุกคนเนี่ยได้มาสัมผัสประสบการณ์ทั้งมาพูดคุยกันแลกเปลี่ยนคำถามซึ่งกลุ่มนี้คึกคักมากๆนะครับคุยกันสนุกสุดๆนะครับต้องขอบคุณพี่ทุกคนและเกรงใจมากๆคือวันนี้เราจัดเป็นวันธรรมดาอาจจะเป็นข้อจำกัดของสถานที่เพราะว่าพี่เห็นได้ขับรถแล้วใช่ไหมครับข้างหลังที่ใหญ่ไหมครับเขาปิดทั้งหมดนี้เพื่อพี่ๆทุกคนนะครับอันนี้แหละครับที่ทาง Toyota ก็ support เรานะครับอยากให้เกิดกิจกรรมดีๆแบบนี้กับพี่ทุกคนขึ้นมันเลยชื่อว่าเป็นกิจกรรมที่สุด Talk and Talk X Toyota นะครับเราก็เลยแบบว่าอยากจะขอบคุณพี่ทุกคนที่ติดตามเรามาตลอดแล้วก็เราสัญญาว่าอนาคตเดี๋ยวจะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับในครั้งต่อไปก็เป็นตัวแทนทีมงานขอบคุณพี่ๆทุกท่านถ้าผิดพลาดตรงไหนไปต้องขออภัยด้วยนะครับขอปรบมือให้พี่ๆทุกคนด้วยครับนี่แหละครับที่สุดมีวันนี้ได้เพราะพี่ๆทุกคนและเราก็ตั้งใจจะทำให้ดีที่สุด และทั้งหมดนี้ครับคือออฟกับที่สุดนะครับพาทุกคนเนี่ยมาร่วมพูดคุยพร้อมสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษกับกิจกรรมที่สุด Talk and Talk X Toyota นะครับที่เราจัดครั้งแรกเพื่อคุณผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดครับกิจกรรมครั้งต่อไปของคุณผู้ชมเราด้วย และต้องขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามที่สุดเนี่ยมาถึง ห้า ปีจนถึงวันนี้ได้เพราะคุณผู้ชมทุกคนนะครับและถ้าใครอยากมา test แบบนี้ที่คุณเห็นในคลิปนะครับกับรถ Toyota จะเป็นรถ hybrid หรือว่ารุ่นอื่นๆก็ได้นะครับลงทะเบียนได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โตโยต้า ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับสถานที่นี้ Toyota Alive Space บางนาเขาเปิดให้ทุกคนเนี่ยสามารถทดลองขับได้เลยอย่างที่ทุกคนเห็นพร้อมผู้เชี่ยวชาญนะครับและก็มี brand ambassador เนี่ยคอยให้คำแนะนำทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบายแม่ขอไปลองขับบ้างนะครับ